เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พวกเราห้อง4/2และตัวแทนจากห้อง4/4จะมาเล่านิทานเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธัญพรศรีเพชรค่ะ เป็นผู้ดำเนินรายการ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชดยาชุนเชื้อเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ
ถ้าเกิดเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ พร้อมรับชมแล้วนะคะ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีคู่รักคู่หนึ่ง ฝ่ายหญิงชื่อแสมแทม ฝ่ายชายชื่อไอซีนิวตรอน ทั้งคู่รักกันมาก พวกเขามีสถานที่ที่ชอบไปนั่งพักด้วยกัน นั่นคือต้นไม้แห่งความรัก แม้วันนี้อากาศจะร้อน เย็น หรืออากาศดีสักเพียงใด ทั้งคู่ก็จะไปพบกันเสมอ จนกระทั่งวันหนึ่ง ไอซีนิวตรอนพบหญิงสาวคนหนึ่ง เธอมีหน้าตาที่สวยงามมาก ทำให้ไอซีนิวตรอนเกิดอาการตกหลุมรัก และท้ายที่สุด ไอซีนิวตรอนก็บอกเลิกแสมแตมไป แสมแตมรู้สึกโกรธและเสียใจเป็นอย่างมาก แสมแตมเลยคลานไปตัดต้นไม้ที่เธอเห็นทุกที่ รวมถึงต้นไม้แห่งความรักด้วย เพราะมันทำให้นึกถึงไอซีนิวตรอน วันนี้อากาศร้อนมาก แสมแตมมองไปทางไหน ก็ไม่มีต้นไม้ให้นั่งพักเหมือนอย่างเก่า แสมแตมร้อนมากจึงเป็นลมไป
มีมี่เห็นว่าแสมเต็มไม่ฟื้น เลยเกิดความสงสาร จึงจะใช้วิชาลับของตระกูล เพื่อทำให้แสมเต็มฟื้น แต่ว่าวิชาลับนี้ต้องใช้คนของตระกูลมีมี่ด้วย แต่ตอนนี้คนของตระกูลมีมี่ไม่รู้ไปอยู่ไหน ทุกคนมาช่วยเรียกตระกูลของมีมี่พร้อมกันนะคะ พูดพร้อมกันว่า อู อู อีกรอบหนึ่งนะคะ อู อู
Narcissistic, my love it 서로를 비춘 밤 아름다운 까만 눈빛 더 빠져 깊이 감춰 놓고 love that.
เมื่อแสมแตมฟื้นขึ้นมาและนึกขึ้นได้ว่ามีเทพารักษ์ที่อยู่ในต้นไม้แห่งความรักได้มาตักเตือนว่า
ต้นไม้มีความสำคัญกับโลกมาก ทั้งช่วยผลิตออกซิเจน เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์โลก ช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ และยังช่วยเป็นร่มเงา การที่เจ้าตัดต้นไม้ไปแบบนี้ ถึงเจ้าจะไม่เห็นว่าโทษใหญ่หลวงแค่ไหน แต่ถ้ามีคนทำแบบเจ้าสัก1 ล้านคน คิดสิ จะเกิดอะไรขึ้นกับโลกเรา เจ้าจงเต้นขอขมาที่ตัดต้นไม้แห่งความรัก และบอกให้ทุกคนหันมารักโลก ดูแลรักษาต้นไม้ แล้วข้าจะยกโทษให้
ทุกคนมาเต้นบวงสรวงผู้ช่วยแสมแตมกันเถอะค่ะ
โลกเรานั้นเข้าภาวะวิกฤต อากาศเป็นพิษใช้ชีวิตบนโลกร้อน คนแก่หญิงสาวอีกทั้งละอ่อน ยามหลับยามนอนมันร้อนทั้งกายใจ ไม่ช่วยกันแล้วใครจะช่วยเรา เดี๋ยวคงต้องเศร้านั่งกับเขาเดียวได้ ภาวะโลกร้อนไม่ช่วยกันผ่อนคลายต้องเกิดอันตรายกับโลกเราทั้งใบ ร้อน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 โลกมันร้อนแล้วจะทำยังไง โลกมันร้อนเพราะคนไม่ใช่ใครมาร่วมมือร่วมใจแก้ไขด้วยกัน ร้อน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 โลกมันร้อนอายุก็คงสั้น มาเถิดมาร่วมด้วยช่วยกัน ต้องมีสักวันโลกนี้สดใส